ชีวิตของนักร้องค่ะ ชีวิตนี้อร่อยสุดคือปลากระป๋องนักร้องดังตกอับเก็บขวดขายค่ะ น้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวนะคะ ของอัมพรแหวนเพชรสาวสวยที่มีน้ำเสียงหวานฟังแล้วก็ต้องบอกว่าใครๆต่างก็ชื่นชอบแล้วค่ะ ใครเป็นคอเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะต้องรู้จักเธอ เพราะว่าเธอมีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงปล่อยออกมาตอนไหนก็ดีมากๆ มักจะประสบความสำเร็จค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องมืออาชีพเลยก็ว่าได้ แต่กับล่าสุดนี้นะคะก็อย่างที่บอกเลยเลยค่ะว่ากว่าเธอจะมีทุกวันนี้ได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่การอยู่ในวงการบันเทิงนั้นนะคะ มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เธอเองคนนี้มีความชื่นชอบนะคะสำหรับความสามารถของเธอเนี่ยชื่นชอบคุณสุนารีอย่างมาก เธอสามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเธอส่งเทปไปในครั้งนั้น และเธอติดอันดับสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาครอบครองได้อย่างไม่น่าแปลกใจ ชีวิตเธอในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเองเธอต้องประสบปัญหาที่หนักมากๆเลยแหละค่ะ เนื่องจากว่างานในช่วงวิกฤตโควิดทำให้เธอต้องตกงาน และต้องการที่จะให้แม่ของเธอมีค่าใช้จ่ายรักษาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เธอตัดสินใจหารายได้เสริม แม้ว่าต้องทำอะไรก็ตามทำหมดค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างที่ทราบดีว่าเธอผ่านเรื่องราวเลวร้ายสุดแสนจะทรมานมา ตอนนี้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอไม่อายที่จะต้องทำงานอะไรก็ตาม ความลำบากยากมากแค่ไหนเธอก็ทน อย่างการเก็บกดขายเธอก็ทำมาแล้ว เรียกได้ว่าทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงๆ ยังไงนะคะ เธอบอกว่าหลังจากวิกฤตโควิดจางหายไป เธอก็จะกลับมารับงานร้องเพลงตามเดิมแล้วค่ะ